สวัสดีครับพวกัเรานักแสดงจาก
สวัสดีคร บ
The Tuxedo สูทรักนักออกแบบครับผมแชป
The TUXEDO สูทรักนักออกแบบครับ ผมกรีนครับ
เออเนาะเดินทางมาถึงจะ อี พี ห้าแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็
อี พีห้า
ที่ผ่านมาเป็นไงคะกระแส
สี่ อี พี ที่ผ่านมาเขาเรียกว่ามันเป็นช่วงของการปูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้คนแบบ
เป็น อ่าใช่ปูเรื่องราว
รู้ว่าแบบแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
อืม
หลังจากนั้น อี พี ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะเป็นเรื่องที่แบบความสัมพันธ์ของตัวสองสองตัวละครที่มันแบบกระชับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมใช่แล้วก็ตั้งแต่ อี พี ห้า หก เจ็ด แปด ของเราอะครับ จะเปลี่ยนมา on เป็นวันศุกร์เวลาสามทุ่มที่แอปพลิเคชันสาม plus ครับผม
สาม plus
แล้วเป็นยังไงคะวันนี้มาร่วมงานประชุมเนาะกับงานเป็น
วันนี้มางานใช่ไหมก็จริงๆก็เป็นเป็นหนึ่งงานหนึ่งงานแบบงานใหญ่หลังจากที่ซีรีส์ได้ on ไปเลยครับผมก็ตื่นเต้นอยู่นะที่แบบเจอคนเจอสื่อเจอแบบอะไรเยอะมาก
งานใหญ่เออใช่ใช่ใช่ อืม เจอเพื่อนๆเจอพี่ๆเต็มไปหมดเลย
ได้เจอแฟนๆบ้างด้วยหรือยังคะ
ตอนนี้
อะไรนะ
ยังยังไม่ได้เจอครับเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเสร็จนี่แล้วไปเจอ
เดี๋ยว น่าจะเป็นหลังงานใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าก็ตื่นเต้นไหมจะได้เจอแฟนๆเป็นงานแรกไหม
<laughs> ตื่นเต้นไหมตื่นก็ตื่นเต้นแหละ
ตื่นก็ตื่นเต้นนะ
แล้วเจอคนอ่ะ
เพราะว่าแบบคนเหมือนเรียกว่าเจอคนเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็แบบ ไม่เคยมี moment อะไรแบบนี้มาก่อน
อืมเก็บทรงไม่อยู่
ใช่ ใช่
<laughs>
ตรงไหนอยู่ตอนนี้ตรงไหนอยู่
ก็ของเรียบร้อยครับตอนนี้เรียบร้อยน่ารัก
นะนะอ่ะแล้วเอ่อตอนนี้มีแฟนๆมาแบบว่ารู้จักเรามากขึ้นมา support มากขึ้นอย่างเงี้ยมี moment อะไรกับแฟนๆที่แบบที่แบบประทับใจไหมคะแบบ
เราเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่เหมือนแบบแฟนๆพูดถึงเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราแบบเขาเรียกว่าชอบชอบในตัวของพวกเราชอบในตัวซีรีส์มากขึ้น
เขา อ่าใช่ คือดูซีรีส์เราดูผลงานเราแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาอะไรเงี้ยครับเราก็
ใช่ครับ
ดีใจ
คอมเมนต์ประมาณไหนที่แบบยังทัชใจเรา
อ๋อคอมเมนต์ว่าซีรีส์สั้นมากเลย
ไม่ก็ประทับใจสิ <laughs> จริงๆมันเราเรารู้สึกว่าที่แบบเขาเขาเห็นแล้วเขาแบบเชื่อว่าเราสองคนแบบเออแบบสนิทกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วแบบเป็นธรรมชาติเลยครับเพราะว่าก็ก็มีหลายคนพูดถึงว่าแบบการแสดงก็ดีใช่ไหม
อ๋อ อืม ดี
ดีใช่นั่นแหละ
ดี ดี
ใช่ครับ
เออนะอ่ะ พรุ่งนี้เป็น อี พี ห้าที่จะย้ายมาอยู่วันศุกร์แล้วเนาะ
ใช่ครับ
spoil นิดนึงค่ะ spoil นิดนึงคนนี้เขาแบบเอะอะถอดห้องถอด
E อี พี ห้าเนี่ยก็ผม
ดีภาคมีอะไร
อี พี ห้า อี พี ห้าที่แอบไปบ้านคุณ แอบแอบไปไม่ได้แอบไปบ้านคุณนาวีเลย
เออ
เพราะว่าอยากไปหาแล้วจริงๆ
อยากไปหาแล้วเหรอ
คือแบบเริ่มไม่เริ่มไม่แบบตะคงตะขิดใจแล้วมันแบบโอ้ก็สูตรตัวหนึ่งเดี๋ยวตัดให้เลยโตลุงก็ตัดให้อะไรอย่างงี้ละ
อืม
เราเริ่มเห็นใจเขากับเอ่อที่เขาแบบออกจากบ้านลำบากไม่ได้อะไรอย่างงี้ไหม
หรือเปล่า
เรียกว่าเริ่มเข้าใจปะ
เริ่มเริ่มเข้าใจมากขึ้น
เออเริ่ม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 อืม
อ่ะมันจะเห็นพัฒนาการของเราสองคนยังไงบ้าง
ไม่
วิวัฒนาการก็ ก็จากคนที่ไม่ชอบหน้ากันเลย คนที่แบบ
ก็ อ่าใช่แล้วก็
อยู่ดีตอนแรกเจอแรกเจอหน้ากันแล้วหันหลังใส่กันเลย ตอนนี้มันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ มันแบบ เหมือนแบบ
เริ่มอยู่ด้วยกันได้เออเราเราเริ่มหาจุดที่อยู่ด้วยกันได้
เริ่มเริ่มใช่เริ่มเริ่มอยู่ด้วยกันได้อยู่ในสถานที่เดียวกันได้กำลังจะเดินเข้าหากันหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ต้องรอดู
ต้องเดินแล้วแหละมันเหลือแค่ไม่กี่ตอนแล้ว
<laughs> วิ่ง
<laughs> วิ่งต้องวิ่งต้องวิ่ง
ฝากถึงแฟนๆที่แบบมา support เราถึงตอนนี้ค่ะ
ฝากถึงแฟนๆใช่ไหมครับ
อืม ก็สำหรับแฟนๆที่เอ่อเดินทางมาหาพวกเราที่งานวันนี้หรือว่าไม่ได้มาก็ตามแต่นะครับก็ขอบคุณมากครับที่คอยติดตามพวกเราอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ อ่ารู้สึกดี
ก็เรียกว่า support support ตลอดแบบไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่ที่แบบแต่ละคนทำได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า support ครับผม ใช่เราดีใจมากๆที่มีแฟนๆอยู่ครับผม
การมาสนับสนุนตลอดครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนก็หลังจากตอน อี พี ห้า เป็นต้นไปนะผมก็จะย้ายมา
เป็นวัน
on air วันศุกร์
อืมใช่ครับ
ครับผมเวลาสามทุ่มเหมือนเดิมทางสาม plus ครับ ทั้งทั้งในไทยนะครับทั้งในไทยแล้วก็อินเตอร์เนี่ยย้ายมาเป็นวันศุกร์หมดเลยครับผมเวลาสามทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับผม ดูออนไลน์ดูสด ได้หมดเลยครับ
อืม
ฝาก inter fan นิดนึงเลยแล้วกัน
โอเค
And so for our international fan, we have some update about our series that our series will be on air, uh, the on air date will change from Saturday to Friday
to Friday.
at same time at nine p m local time Thailand.